ตอนผู้ใหญ่บ้านและคณะกรรมการหมู่บ้าน หมู่บ้านเป็นรูปแบบการปกครองลักษณะปกครองท้องที่ นับเป็นเขตการปกครองขนาดเล็กที่สุดของประเทศไทย โดยแบ่งย่อยออกจากตำบลอีกหนึ่งที่ ในการปกครองหมู่บ้านจะเป็นไปตามพระราชบัญญัติ ลักษณะปกครองท้องที่ พุทธศักราช 2457 โดยกำหนดให้หมู่บ้านมีผู้ใหญ่บ้านทำหน้าที่ปกครองหมู่บ้าน และมีผู้ช่วย2 คน คนหนึ่งรับผิดชอบกิจการของรัฐ และอีกคนหนึ่งรับผิดชอบกิจการความมั่นคง โดยผู้ใหญ่บ้านจะถูกเลือกขึ้นจากประชากรในหมู่บ้านนั้น แล้วจึงได้รับการแต่งตั้งจากนายอำเภอท้องที่ ผู้ใหญ่บ้านมีหน้าที่ช่วยเหลือนายอำเภอในการปฏิบัติหน้าที่ และเป็นหัวหน้าราษฎรในหมู่บ้าน โดยมีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ 1. อำนวยความเป็นธรรม และดูแลความสงบเรียบร้อย และความปลอดภัยให้แก่ราษฎรในหมู่บ้าน 2. สร้างความสมานฉันท์และความสามัคคีให้เกิดขึ้นในหมู่บ้าน รวมทั้งส่งเสริมวัฒนธรรม และประเพณีในท้องถิ่น 3. ประสานหรืออำนวยความสะดวกแก่ราษฎรในหมู่บ้าน ในการติดต่อหรือรับบริการกับส่วนราชการ หน่วยงานของรัฐ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 4. รับฟังปัญหาและนำความเดือดร้อน ทุกข์สุข และความต้องการที่จำเป็นของราษฎรในหมู่บ้าน แจ้งต่อส่วนราชการ หน่วยงานของรัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือองค์กรอื่นที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การแก้ไขปัญหาหรือช่วยเหลือ 5. ให้การสนับสนุน ส่งเสริม และอำนวยความสะดวกในการปฏิบัติหน้าที่ หรือให้การบริการของส่วนราชการ หน่วยงานของรัฐ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 6. ควบคุมดูแลราษฎรในหมู่บ้าน ให้ปฏิบัติให้เป็นไปตามกฎหมาย หรือระเบียบแบบแผนของทางราชการ โดยการกระทำตนให้เป็นตัวอย่างแก่ราษฎรตามที่ทางราชการได้แนะนำ 7. อบรมหรือชี้แจงให้ราษฎรมีความรู้ความเข้าใจในข้อราชการ กฎหมาย หรือระเบียบแบบแผนของทางราชการ ในการนี้สามารถเรียกราษฎรมาประชุมได้ตามสมควร 8. แจ้งให้ราษฎรให้ความช่วยเหลือในกิจการสาธารณประโยชน์ เพื่อบำบัดปัดป้องภยันอันตรายสาธารณะอันมีมาโดยฉุกเฉิน รวมตลอดทั้งการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์แก่ผู้ประสบภัย 9. จัดให้มีการประชุมราษฎรและคณะกรรมการหมู่บ้านเป็นประจำอย่างน้อยเดือนละ1 ครั้ง 10. ปฏิบัติตามคำสั่งของกำนันหรือทางราชการ และรายงานเหตุการณ์ที่ไม่ปกติซึ่งเกิดขึ้นในหมู่บ้านให้กับกำนันทราบพร้อมทั้งรายงานต่อนายอำเภอด้วย 11. ปฏิบัติตามภารกิจหรือปฏิบัติตามระเบียบแบบแผนของทางราชการ หรือตามที่กระทรวงทบวงกรมหน่วยงานอื่นของรัฐผู้ว่าราชการจังหวัดหรือนายอำเภอมอบหมาย นอกจากนี้เพื่อให้การปฏิบัติงานของผู้ใหญ่บ้านเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพจึงกำหนดให้คณะกรรมการหมู่บ้านมีผู้ใหญ่บ้านเป็นประธานผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสมาชิกสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีภูมิลำเนาในหมู่บ้านผู้นำหรือผู้แทนกลุ่ม หรือองค์กรในหมู่บ้านเป็นคณะกรรมการหมู่บ้านโดยตำแหน่ง และกรรมการหมู่บ้านผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งนายอำเภอแต่งตั้ง จากผู้ซึ่งราษฎรในหมู่บ้านเลือกเป็นกรรมการหมู่บ้านผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนไม่น้อยกว่า2คนแต่ไม่เกิน10คน คณะกรรมการหมู่บ้านมีหน้าที่ช่วยเหลือแนะนำและให้คำปรึกษาแก่ผู้ใหญ่บ้านเกี่ยวกับกิจการอันเป็นอำนาจหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้านและปฏิบัติหน้าที่อื่นตามกฎหมายหรือระเบียบแบบแผนของทางราชการหรือที่นายอำเภอมอบหมายหรือผู้ใหญ่บ้านร้องขอและเป็นองค์กรหลักในการบูรณาการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้านและบริหารจัดการกิจกรรมที่ดำเนินงานในหมู่บ้านร่วมกับองค์กรอื่นทุกภาคส่วน โดยให้มีคณะทำงานเพื่อช่วยเหลือภารกิจของคณะกรรมการและผู้ใหญ่บ้าน ด้านอำนวยการ ด้านการปกครอง และรักษาความสงบเรียบร้อย ด้านพัฒนาหมู่บ้าน ด้านส่งเสริมเศรษฐกิจด้านสังคมสิ่งแวดล้อมและสาธารณสุข และด้านการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม นอกจากนี้คณะกรรมการด้วยความเห็นชอบของนายอำเภออาจจะแต่งตั้งคณะทำงานอื่นใดที่คณะกรรมการเห็นว่าจำเป็น และเป็นประโยชน์แก่การปฏิบัติหน้าที่เพิ่มเติมก็ได้ ค่าใช้จ่ายในการจัดการประชุมคณะกรรมการหมู่บ้านให้กระทรวงมหาดไทยจ่ายเป็นเงินอุดหนุนให้ตามหลักเกณฑ์ที่กระทรวงมหาดไทยกำหนดด้วยความเห็นชอบของกระทรวงการคลัง การทำงานของผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการหมู่บ้าน ที่ผ่านมาหลายหมู่บ้านได้ปฏิบัติงานด้วยความอุตสาหะทุ่มเทเสียสละเพื่อประโยชน์สุขส่วนรวมด้วยจิตสาธารณะโดยไม่มุ่งหวังสิ่งตอบแทนจนปรากฏผลงานเป็นที่ประจักษ์อย่างมากมายอีกทั้งยังมีส่วนช่วยสนับสนุนในการขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของรัฐบาลกระทรวงกรมให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีได้หลายนโยบายเช่น การให้ความร่วมมือกับภาครัฐในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้าน การประนีประนอมข้อพิพาท การดำเนินงานคัดเลือกคณะกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเป็นต้น เพื่อประชาสัมพันธ์ของหมู่บ้านที่มีความเข้มแข็ง และมีผลงานโดดเด่น ระดับอำเภอและจังหวัด เพื่อเป็นการเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้กับหมู่บ้าน ที่ผลการปฏิบัติงานดีเด่น และเป็นตัวอย่างกับหมู่บ้านอื่น เพื่อยกระดับการทำงานให้ดีขึ้น ตลอดจนเป็นการประชาสัมพันธ์แนวคิด และผลงานให้สาธารณชนได้รับทราบ กรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย จึงมีโครงการประกวดผลงานของคณะกรรมการหมู่บ้าน ในระดับหมู่บ้าน ที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่น เพื่อประชาสัมพันธ์บทบาทหน้าที่ และผลงานของคณะกรรมการหมู่บ้าน เพื่อมอบรางวัลทั้งระดับอำเภอ และระดับจังหวัด เป็นประจำทุกปี จะเห็นได้ว่าการสร้างตัวอย่างด้วยการมอบรางวัลในการปฏิบัติหน้าที่ให้แก่หมู่บ้านที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่น สามารถเป็นแบบอย่างและสร้างแรงจูงใจในการพัฒนาสำหรับหมู่บ้านอื่น เพื่อการพัฒนาการปฏิบัติงานในหมู่บ้านตนเองได้เป็นอย่างดี